ค่ะทุกคนมันมาอีกแล้วทุกคน เนี่ย อะไร ทุกคนดูออกไหมมันคืออะไร อยู่หน้าต่าง ถ้าตื่นนอนขึ้นมาเห็นไหม ทุกคนเดาซิว่ามันคืออะไรเนี่ย มันกลับมาอีกแล้ว โอ้ย ดูสิ มันมาอีกแล้วทุกคนเอ้ย มันคือ ดูสิมันคืออะไร มันคือหิมะทุกคน มันกลับมาอีกแล้ว มันเข้าหน้าหนาว หน้าหนาวมันน่าจะผ่านไปแล้วดูสิ โอ้ยดูสิพี่น้อง มันกลับมาอีกแล้วทุกคนเอ๋ย อืม มันกลับมาเยอะอีกด้วย ทุกคนเอ๋ย ดูสิหิมะมายังไง มันเข้าหน้าร้อนแล้วทุกคน มันเป็นหน้าสปริงแล้วดอกไม้ ดู ดอกไม้กำลังบานสวยหิมะมาตกทับ มันก็แข็งเฉาหมดแล้วทุกคน ดูสิ หลังคาบ้านค่อยขาวโพลงหมดเลยดิ นี่ นี่ ดูสิ มันมาอีกแล้วทุกคนเอ่ย มันมามันแอบมาตอนดึกๆดูสิ เมื่อตอนกลางวันน่ะ พายุลูกเห็บ แต่ตอนกลางคืน หิมะมาทุกคน ดูสิ มันกลับมายังไง ดึกดื่น โอ้ย อากาศบ้าๆบอๆทุกคนเอ้ย อากาศเหมือนกับคนประจำเดือนมาเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงทุกคนเอ้ย ดูสิ ประทัดก็ ว่าอะไรกุกเก๊กกุกเก๊กอยู่หน้าต่าง ที่ไหนได้หิมะขาวโพลงเลยดูสิตื่นมา ตอนนี้เที่ยงคืนทุกคน กลางวันนั่นพายุลูกเห็บ อืม ดูดูดูทุกคนดูดูดู อืม ขาวโพลงเลย อืม มาอีกแล้ว มันมากับความหนาวทุกคนเอ้ย อืม โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนทุกคนเอ้ย พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ